ไอ้เหี้ยรูปนี้
ถ้าเงียบๆจะได้ยินเสียงเพลงนะ ขอบคุณเพลงจากโฆษณาไทยประกันชีวิต
ยังยัง โอ้ยพูดด้วย
อันนี้ไม่ใช่คลิปจบห้องเรานะแต่เป็นคลิปจบของห้องแปดสองหนึ่ง พวกคนดูกันเบื่อสิบแปดนาที ดูไว้ลงยิมปิงปองตีกัน ตอนนั้นที่นิกรโชว์ skill ปิงปองนะ
เครียดเหรอ
detail โทษที intro.